axolotl เอาชีวิตรอดโอ้ฉันฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋ออ๋อ
โอ้ลาลาอ้อยอ่ะ
โอ้ย
อะไรนะโอ้แล้วเพื่อนๆของฉันนี่หนา
โอ้โห
ไปไหนกันเพื่อนๆ
พระเจ้า
ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่จนได้พระเจ้าอยู่ไหนอะ
นั่น
อยู่ไหนวะน่ะ อ้าว
นั่นน่ะ
อ้าวกำลังอ๋อจะได้เสียงใครพูดอะไรหรือเปล่าเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เพื่อนๆ
ตัวอะไรเมื่อกี้
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
หวัดดีน้องโลลี่เป็นไงบ้าง
ตัวอะไร ว้าย
ชอบฉันไม่ใช่เหรอชอบ axolotl
Oh my god.
อ่าสวัสดีน้องขอจับขาหน่อย
แกไม่ใช่แกไม่ใช่ดัตโรโตแต่แกชื่ออา
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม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 มัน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 มีกล้าม
จะพูดอะไรวะ
ติดอ่างติดอ่างอันนี้นะ
มันมันมีกล้ามมันมีกล้าม
เฮ้ยนี่น้องผู้โชคดีนี่หนาสวัสดีครับผมเฮ้ยน้องโอ้โหเขาเขาจ้างงานโอ้พระเจ้าที่นี่ที่ไหนเราต้องทำอะไรในโลกแห่งนี้พระเจ้าเราต้องทำอะไรพระเจ้าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้สวัสดีอุดอุด สวัสดีของ
รอบนี้เราไปเล่นบทโลก อาร์ พี จี
อุ้ยต่างโลกกันเหรอ
อา
อาร์ พี จี
อาร์ พี จี เหรอ
ต่างโลกเหรอ
ใช่ อาร์ พี จี ที่เป็นลูกหัวปีไหมพระเจ้า
งี้เราต้องฆ่ามัน
เล่นมุกนี้หน่อยก็ไม่ได้อะ
คลิกไปเลย
แล้วหน้าที่ของพวกเราคืออะไร
เอาชีวิตรอดไงในโลกแห่งนี้เป็นเวลา
อืม
ร้อยวัน
อยู่ดีก็แสบร้อนเฮ้ยฉันจะต้องเป็นใหญ่ในโลกแห่ง เอ็ม เอ็ม โอ ให้ได้
ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยและไอ้โต๊ะเนี่ยอะไรเนี่ย
ฉันจะเอาชนะพวกแกให้ได้เลย
ไม่ก็จุดของหาย
ของหาย
ฉันไม่รอพวกแกหรอกพระเจ้ามีของแบบกากๆให้แบบเริ่มสักหน่อยไหม
ของมือใหม่
พวกแกไม่เกี่ยวออกไป
เอ้า
ไอ้ทุกคนนั่นแหละ
ก็ไม่เกี่ยว
อันนี้ไปอันนี้ของนาย
เอา
อุ้ย
ของนาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้
ไปแล้วเฮ้ยยอ
อย่าเพิ่งต่อยกันดิ
โอ้มันก็
เอาล่ะถึงเวลาที่จะเจอต้องเอาชีวิตรอดแล้วว้า
แย่จังเลยเอาของไปแล้วแล้วก็หายไปเลย
ตึงรึงตึงแอปตลอด ทำไมฉันรู้สึกหล่อเหลาเงี้ย
เหมือนได้ยินเสียงไอ้นี่คนอวยตัวเอง
เฮ้
โอ้
ครับของก่อนเลย
โอ้เมจิกเชียน
อันนี้ไปด้วย
เฮ้ยมีทำด้วย ว้า
อะ
ดาบหิน
อา
โอ้
ดับใหญ่
อาเดซ่
เริ่มภารกิจเอาตัวรอดได้
Let's go เฮ้ยเฮฟวี่ทำไมมันเป็นตู้เย็นอยู่ในกลางป่าตรงนั้นน่ะ
เป็นเถอะ ฮะตู้เย็นไม่ทำอะไรตรงนั้นนะ
นั่นดิไปดูเปิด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 
เยสสว่างแล้วโอ้
เฮ้ยเฮฟวี่เปิดดูตู้เย็นดิมีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
อาจจะ
พวกแกทำมาทำอะไรกันตรงนี้นี่อะไรเนี่ย
แล้วทำไมตู้เย็นมาอยู่กลางป่าเนี่ย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงใครถามอะไร
หวัดดีว่าแกมาทำอะไรกันตรงนี้
อยู่ไหนวะ
ไหนอะ
ไม่เห็น
มองไม่เห็นนี่โกไปเลย
ไหนอะ เอ้ยเอาเห็นแล้ว
เฮ้ยตู้ อยากได้ตู้เย็นอะ
ไม่มีอะไรนะของอะ
ฉันขอตู้เย็นได้ปะ
เอาเฮ้ยโอ้มันเอาไปอย่างนี้เลย
Yes เฮ้ยทำไมเราไม่ช่วยกันตีมอนวะแล้วก็เราก็แบ่งของกันไงครับเปล่า
ไม่
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เห็นตัวแค่นี้บอกเลยว่าฉันยกเรือดำน้ำมาแล้วนะเฮ้ยออกไป
อ้อ
ผู้รัก
ว้าว
ผู้รักษาป่าพงไพร
แต่ตัวเป็นน้ำแข็งอะ
โอ้ยโอ้ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ยตกตกใจ
อย่า อย่า
โอ้เจ็บ
โอ้เลือดเลือดเยอะมากเลยไม่ธรรมดา
แรง โอ้หิวโอ้แตงโม
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องเป็นแทงใช่ไหมเนี่ย อ้า
มาสู้กัน
อ้าวมัดสุกัน ฆ่ามันอย่า
เดี๋ยวในเวอร์ชันเป็นแทงทำไมมันไม่มีโล่
อ้า
เอื้อ
โหตีมันยันนี่เหรอตีมาฝั่งนี้เลย
เฮ้ยผัดผัดกันตีดิ help me ฆ่ามันดีฉันไม่ใช่ไปขอเลือดจากพระเจ้ามาละ
เฮลอะไร อุ้ย
เออดาบงูงู
โอ้ย
เฮ้ยมันจะใกล้จะตายยัง
มันจะตายแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้ยตีไกลจังอะ
ไม่ใช่ดาบยาวๆดิโอ้ย
เราต้องฆ่ามันให้ได้นะโอ้ย
อีกนิดเดียว
ฆ่ามันอย่า
เรียบร้อยเพชรเก็บเพชร
เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยมันเอาเพชรเอาเอา
ดาบ
อ่ะแบ่งแบ่งกันเอาไปพระเจ้าขอซื้ออาหารหน่อยคนขายอาหารอยู่ไหนอ่านี่ไง อ้าวอ๋อ ซื้อ buy food buy food man
อุ้ยใช่แล้วหิวอยู่พอดีเลยซื้อแป๊บ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโยนเข้าไปข้างในเอาคืน
thank you นี่พระเจ้าใช้ของหายในป่าเปล่าเนี่ยเอามาให้มีของรางวัลไหม
ไปขโมยใครมา
แอปโตโตในตัวเจ้า
เจออยู่เจอนี่มันของคอลเลกชันอยู่ในป่าเนี่ยไปหามาได้มาอ่าไปละบ๊ายบาย
ว่า เพราะว่าไอ้ axolotl นี่มันขโมยขนมปังฉันไปแน่เลยมันหายไป
เฮ้ยพี่ตรงนั้นมีคนปลาอยู่ด้วย
อูกาวาวกา
Let's go ไป
โต
อู้
หาของไงเฮฟวี่ไปหาของ
แลเหล็ก
หาของเพื่อยึดของโลก
เดี๋ยว
โอ้แต่เราแต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่อยู่อูกาอูกา
ทำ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 ไมตรงนี้มีส้วมอ่ะ
คนป่าเข้ามา
เอามา
ไปบวกกับคนป่าแล้วเหรอ
ฮะ
ขุดเร็วของส้วมส้วมส้วม
ส้วมใต้น้ำเนี่ยนะ
เอา เอาของหายไปพระเจ้าเหรอ
ขึ้นมาเดี๋ยวจมน้ำไต
อุ้ยเก็บแร่ก่อนเลยจะต้องยิ่งใหญ่ที่นี่ให้ได้
เฮ้ยได้คนฆ่าคนป่าเลยเรียบเลย
ใช่โถส้วมมันหายไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้
<laughs>
คน
ยเฮ้ยเฮ้ยคนป่าคนป่า
คนป่ามัน มันป่าเอาเรื่อง
คนป่าดุนะบอกเลยนี่มันโลก เอ็ม เอ็ม โอ
โอ้
เรียบร้อยแกกล้าไปบอกคนป่าได้อย่างไร
เมื่อกี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะอยู่ๆก็
ไปเลย
อยู่ๆคนป่าก็โดนตีทางซ้ายเฉยเลยทั้งๆที่ไม่รู้
จะได้เหล็กมามากพอแล้ว
อันนี้ก็ฟาร์มโอ้โหและสลัตโต้ฟาร์มเพลินแล้วพวกเราทำอะไรอยู่
ฉันฟาร์มเหล็กก่อนเลย
ใช่เราก็ต้องมีที่อยู่ด้วยนะไปไหนมาเนี่ยแอปสลัตโต้
ที่ขวาที่ค้างตรงไหนนะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็คลิกขวาค้างตอนถือนั่นน่ะมันก็เป็นโล่ออกมา
เราจะเริ่มต้นชีวิตด้วยการทำอะไรก่อนดี
ปรับให้
สร้างถิ่นที่อยู่
ถ้าหนึ่งที่อยู่และอาณาเขต
เฮ้ยโอ้ยนี่บอกกับการเป็นบ้านของฉันมาก
แล้วจะหาไม้จากไหนอ่ะก็นี่ไงต้นไม้เต็มหมดเลยขุดต้นไม้ขุดต้นไม้
แบบ อาหารแป๊บนึงเอาอาหารไปกินแป๊บ
โอ้ยโอ้กราฟิกแสบตาถึงว่า
โอ้โหแสบตาเหลือเกิน
บวกต้องไปฟาร์มเอาเงินสักหน่อยแหละเดี๋ยวไม่มีอาหารกินอุ้ยอูกา
ไม่มีอันจะกิน
อูกามาอย่าอย่าเออคนป่าอย่า
อ่ะของครับแล้วจ้ะ
อุ้ย
อื
ไอ้เดี๋ยวนี่ไปแป๊บหนึ่ง
ม <gasps> เฮ้ยมีลงถ้ำก่อนดีกว่าปะ
อยู่อาศัยในถ้ำไปก่อน
เออเหล็กเป็นไงบ้าง
นี่เป็นห่วงเหล็กแล้วเนี่ย
แกลงไปไม่เจออะไรกันแล้วแหละเพราะใช่ว่าฉันฟาร์มมาหมดแล้ว
ไม่ถูกต้องเพราะพวกเราก็เจอถ้ำเหมือนกัน
เฮ้ยนั่นมันหมาป่ายักษ์นี่นะ
ว่าไงนะ
โอ้มีหมาป่าด้วยเอาน้องผู้โชคดีไปสู้กับหมาป่าเฉยเลย
ไอ้นี่ร่างกายมันต้องการปะทะ
เอาน้องผู้โชคดีไปสู้กับหมาป่าไหมพระเจ้าดูดิ
<laughs>
<laughs> น้องน้องห้าวไปฟันหมาเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยยย เอาพี่กูแตกเอา <laughs> บอทผู้โชคดีตายแล้วมันก็เขียนมาว่าพี่กูแตกเฮ้ยน่าจะสู้หมาได้อยู่นะอับสลอโต้ขอลงไปสู้เลย เฮ้ยเฮ้ยยังพอสู้ได้ต้องมีของดี drop แน่เลย
เช่นที่พุทธใช่เห็นที่ขุดเรืองแสง
เฮฟวี่มันมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
ตายไอหมา
แบบนี้นี่ไงเอาถ่านมาให้แล้วนี่เอาไป
ตายตาย เฮ้ยดาบฉันยังไม่แรงพอจะสู้กับมัน
ขนาดตัวปกตินะเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะตัวตัวนายจะไปตีบอสกันเหรอ
นะ
จะไปกินกินอาหารมาแล้ว โอ้ไม่ไหวว่ะ
ก็อย่าไปห้าวสิกลับมา
สู้เป็นเป็นชาติแล้วไม่ไหวมันตีไม่ตายสักทีได้ชุดเกราะเหล็กแล้วใครฉันก็จะพอจะสู้กับบอสหมาได้แต่ยังไม่พอจะต้องการดาบดีดี เฮ้ยอะไรเนี่ยมาล้าทำไมของฉัน
ของฉันเว้ย
นะลองลองฮิวดิลองใช้ฮิวดิ
ของฉัน
เห็นไหม นายได้ฮิวด้วย
แบ่งแบ่งกันนะ
มันมันเพิ่มมานิดนึง
อืมเพิ่มนิดนึงต้องเยอะใกล้ๆ
แตงโมเช็คแป๊บ
กินปลาแป๊บ
เอาเพชรมาเราอัปเกรดคาถาได้นะ
เฮ้ยอูกาอูกาไหนวะ
อ๋อ
กล้ามาให้ช่วยปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมฉันมองไม่เห็นนะ
เอ่อแถบที่สอง
ให้ยิงอะไรเนี่ย
มีอะไรขายบ้างเนี่ย
เห็นแถบที่สองไหมที่มันขายสองเพชรอะได้สมุดสองอันอะ
มันทำอะไรได้อ่ะ
คัมภีร์นั้นถ้าคลิกขวามันจะเสกดาบออกมา
โอ้ได้ดาบอะไรไม่รู้
น่ะแต่เห็นหลอดไหมมันจะลดลงเรื่อย
เฮ้ยต้องรีบใช้เหรอ
dungeon ต้องฟาร์ม dungeon บ่อยๆ
อูกา
หนทางกระตุก
โอ้ยอูกาเยอะ อูกา
<laughs> ฮะทำไมทำไมบอกว่าเยอะ
โอ้ยอูกา โอ้โนอูกาออกไปเอาเพชรมาจะได้ชุดเกราะเพชร ตายซะไอคนป่าน่าเกลียดหัวหน้าแกอยู่ไหน โอ้โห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  คนป่าที่กดเกลียว
อ๋อคงไปเจอ creeper มาระเบิดนะ
ไม่เจออะไรเลยครับ
เฮ้ยมาตามมายันนี่เลยเหรอเฮ้ยจะตามมาทำไมเพชรอยู่ไหน เข้ามาในเขตพระเจ้าพระเจ้าช่วยเลย ว้าว
เออ รีบฟาร์มกันเลยพวกเราก่อนที่ไอ้หมอน่ะมันจะเอาเพชรไปจนหมด
น้องโรลี่ทำอะไรอยู่นะเราเนี่ยนี่เนี่ย
กำลังจะสร้างแหล่งกบดานไง
แรงกบดานแล้วนะอันเก่าไม่ใช้ทิ้งไป เฮ้ย
โอ้
ของฉัน
แกบอกว่าไม่ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
มีอะไรขายบ้างครับเนี่ยขอซื้อปลาหน่อยครับขอบคุณครับพระเจ้ามีของที่ทำให้ผมแบบร่างอัปเกรดได้ไหม
ๆขอเพชรสิบห้าอัน
เพชรสิบห้าอันเราไม่มีอย่าไปหามาให้อย่างนี้แหละ
ฉันจะถึงเวลาฟาร์มของฉันฉันจะไปแล้ว
เออโอ้ยหลงอยู่ในถ้ำละหรู
นี่ที่ฟาร์มดีๆนี่เองพระเจ้า axolotl ตัวนี้ฉลาดแม่เดี๋ยวไม่ยังไม่ต้องตัวเข้าไปบวกต่อบล็อกก็ตีแล้วสบายสบาย
กลายเป็นเด็กติดถ้ำไปแล้วโอ้ยหลงน้ำ
สงสาร
ไม่ใกล้หน่อยสิจะตีเอออย่างนี้แหละ อ่า
แต่ตอนนี้ไม่มีเพชรอ่ะ
โอ้ no มันหลงอยู่ในถ้ำซื้อของไม่ได้
เฮ้ยลาดเว้ย ออกไป
เอ้ย
แกมามาลาฉันจะเฮฟวี่ออกไป
อ่ะเอางี้ดีกว่า
นี่ได้
อ่า
ฉันต้องยิ่งใหญ่ไม่ใช่แกเฮฟวี่
แถม spell blink ให้
ยะ
แต่เราไม่แต่เราไม่มีเพชรเลยนะ
โอ้ได้มาห้าสิบหกก้อนเลยฮ่าฮ่า
แย่ละ
เราจน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ซื้ออะไรก็ได้แถม spell blink ให้สิบอัน
ไหนมาแล้วมาแล้วพระเจ้าสิบห้าเพชรพระเจ้าขอสิ่งที่อัปเกรดตัวฉันให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยได้ไหมนี่มันกระจอกมากเลย
เราต้องลุมมันแล้วเราจะชนะมันได้ตรงข้างล่างอ่ะ
อ๋ออันนี้มา
ลองทดสอบใช้
โอ้ ขยายร่าง โอ้
เอ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอ้อ
ลองเออ
โอ้
ไม่เลิกเลยอ่ะ
เราใช้เป็นแล้ว
โอ้ฉันไม่บิงแล้ว
ลงไปลุมมันเราชนะมันได้เราต้องลุมไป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 
แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ
ฮะ
ไอหมาบ้า ไอหมาเน่าออกไป โอ้ยหมา โอ้ยโอ้ย ทำไมจะจะมา solo boss เนี่ย บิงหนี บิงบิงโอ้ไม่ตายหรอกไอ
เรียบร้อย
อ่ะครับ
หมาบ้า โอ้ยไอหมาเคยเน่าไอหมาขี้เลือนออกไป อ้าวเสร็จฉันไอหมา
อะไรวะ
อัดอั้นมานานแล้วเออ มา อ่าแค่นี้ฉันก็ได้ปราบบอสหมาได้สบายสบายแล้ว
เฮ้ยนี่มันบ้านคนป่านี่นะ
<laughs> เจอแล้วเหรอออกมาไอหมาแค่นี้ก็ฟันแกตายได้ง่ายๆแล้ว
โอ้
<laughs> โลกแห่ง เอ็ม เอ็ม โอ ไหม
อืมเอฟเฟกต์ที่สองฮิวเพื่อนคลิกขวาที่เพื่อนจะฮิวเพื่อนให้
เดี๋ยวฉันก็ปราบไอหมานรกนั่นได้แล้วพระเจ้ามีดาบอะไรขายไหมแอปเปิลโตมาแล้ว
ดาบเหรอ
axolotl มาแล้ว สวัสดี
ทำไมน้ำวันชื่อเริ่มยาวขึ้น
<laughs> เอาก็ฉันอัปเกรดไง
ต้องมีวิธีรับมือกับพวกมันสิ
โอ้ยมันเดินมาเข้าไปไม่ได้ขอคุณนะพระเจ้า ขออนุญาต
โอ้ย
อ่ะเราก็ตายคู่
<laughs> แตกคู่
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่รอด
เราต้องมีหลักการในการฆ่ามัน
แล้วไม่ไม่ไปซื้อธนูอ่ะ
เอฟซี
อยากได้ดาบขายที่ไม่เอาเอาเวทได้ไม่ได้ของเวทใช่ไม่ใช่เวทเฮ้ยจ้างเฮ้ยจ้างดูโชคดีดิน้องมาช่วยพี่หน่อยอ่ะน้องมาช่วยพี่หน่อย
อ่ะเฮฟวี่เอาไป
ไปเราต้องบุกเข้าไปในรังอูกาอูกาเต็มเลย
เฮฟวี่จัดการแครี่หน่อย
มามาแล้วทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยมันจะปกป้องแครี่มันสนใจฉัน
เฮ้ยน้องผู้โชคดีมาช่วยแล้ว เอ๊ะของฉันเอง
โอ้ย
บุกเข้าไปในรังสิ
เดี๋ยว บุกไปเลยเข้าไป
นี่ไงหัวหน้าใช่ปะเนี่ย
ทำไมไม่เจ็บรัวๆเลยวะ
ใช่
เข้าไป
โอ้หน้าแข็งแกร่ง
<laughs> ใครแทงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องเขาตีหนู
เฮ้ยหัวหน้าตายหัวหน้าตายตายตาย
โอ้ยโอ้ยใครตีใครตีเดี๋ยวมีมันมีคนป่าล่องหน
โอ้โอ้ โอ้มอง มองไม่เห็นมันบั๊กไปก่อนละ
เฮล
วิ่งก่อนเลยพี่
พระเจ้า
ทำไมน้องไม่ครับกรอบบ้างจริงๆเหรอ
โอ้
ผู้โชคดีตายผู้โชคดีที่จ้างมาตายแล้วเฮฟวี่นะแกไปจ้างคนนั้นมาช่วยสิ
อ่าให้ไอดีฟรีก็ได้
ฮะเดี๋ยว ว้าว
เฮ้ยซื้อ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
แรงปะเนี่ยโอ้อันนี้แรงกว่าเยอะเลยซื้อ Thank you and goodbye.
ซื้อเนี่ยซื้อพวกระเบิดไปฟาร์มมอนอะแล้วว่าคุ้มนะ โดยเฉพาะ poison bomb เนี่ยเพราะมันลด damage เรื่อยๆเนี่ย
เฮฟวี่ถึงเวลาไปปราบไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่าง dungeon ละปะ
ไอเบอร์ซับบอมไหนเหรอพระเจ้าไอสีเขียวๆเนี่ยนะ
ใช่ระเบิด poison เนี่ยระเบิดพิษเนี่ย
อ่าน้องผู้โชคดีมากับข้าพเจ้าหน่อย
เฮฟวี่มาช่วยหน่อยเร็ว
ขอว่าติ๊กเจียน
เฮ้ย มาร้านอีกแล้ว
ไอ้มาช่วยด้านล่างหน่อย
โอ้ยเจ็บเอาน้องผู้โชคดีนะมากับนี่มาซะ
<laughs> นี่
กำลังสู้กับไอตัวนั้นอยู่เหรอ
นี่เหยื่อฉัน
รู้สึกว่าเป็นฟาร์มเพชรอยู่คนเดียวเลยคนที่เหลือไม่ฟาร์มสักคนเลย
ฉันฟาร์มแล้วต้องยิ่งใหญ่ให้ได้
คนที่เหลือมันทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพชรไปทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
แอปซอฟโต้ต้องชนะ เฮ้ย ลง dungeon เหรอ ลงด้วยดิเฮฟวี่
ไม่รีบฆ่าก่อนมันมารีบฆ่าก่อนมันลงมา
เออตายแล้ว
เอาอะไรกันน่ะ
โอ้ในขอในกล่องมีแอปเปิ้ล
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย
พระเจ้าถ้าจะอัปเกรดร่างอีกต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย
เพชรสามสิบเม็ด
ลงไปเจอนี้มาพระเจ้าต้องการใช่ไหมเนี่ย ซื้อสเต็กรัวๆ
เงียบ
พวกแกฉันมีข้อเสนอมาให้ เราไปช่วยกันตีไอ้เจ้าอัศวินหลงทางกันไหม
ฮะอัศวินหลงทาง
ใช่โคตรเก่งเลยเราต้องช่วยกันแล้วเราจะแบ่งของกันใช่ไหม
ถ้างั้น มาเนี่ย
ไปกันดีกว่า ไปสู้กับบอส
ต่อไปจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
มันอยู่ในนั้น เดี๋ยวฉันจะโยนระเบิดบอมกับพีทให้มันก่อนเลย พร้อมหรือยัง
พร้อม
เอา
ชื่อบอสขึ้นเลย ฮึบ ตีเอา
เฮ้ยไม่เห็นได้
เข้าไม่ได้
โอ้โห เข้าไม่ได้ พลังอะไรกัน
โอ้ย
บาเรียศักดิ์สิทธิ์เหรอ
โอ้ไอไอ้นี่มันเอา barrier ปิดประตูสู้คนเดียวเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้รูดก่อนเลย เอ้ย ไม่มีแต่ของไม่ค่อยไอดีเลย เฮ้ยเพชร
โอ้ย
มาช่วยแล้วอีกดี
ก็ช่วยดิจะตายแล้วโอ้ย
ไม่ใช่อันนั้น
โอ้ยใครโยนใครโยนพิษใส่
นายนายนายต้องกดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้
ขอโทษขอโทษ
น้องโยนพิษใส่ axolotl ตัวน้อย
เอ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อย
บางครั้งมันจะมีโอกาสที่มัน
จะตัวนายลอยไปแล้ว
แทงตายแล้ว
ใช้ไม่ได้
โอ้โห
ถ้านายไม่เคยใช้มันจะใช้ไม่ได้เนี่ยได้ละ
เอานี่ไงใช้ได้ละ
โอ้แข็งแกร่งจังเลยคนเนี้ย ไม่มี knockback เลยอะตีไม่กระเด็นเลยแทก
โอ้ยแต่จะตายไม่นะเลือดเหลือนิดเดียว
ฆ่ามัน
อย่า
ฆ่าอัศวินรัตติการอัศวินผู้หลงทาง
น้องไม่สนใจฮิวนายอะนะนายจะตายแล้ว
ตาย
เพชรของพวกเรา
มันจะมี spell
แบ่งเพชรเฮ้ยมันเป็นแบ่งไง
อันนี้นี่นี่นี่เอาไป
spell มันชื่อ heal ally อ่ะ
โอเค
เอาไปแบ่งกันนะ รวยพอดีตอนนี้รวยแล้วอาจางหวาน
อุ้ย
มีไม่มีอะไรใหม่ๆเลยอ่ะ น่าเบื่อ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่
ถึงเวลาเออวีวีวัฒนาการ ถึงเวลาอัปเกรดร่างอีกครั้งหนึ่งโอ้ โอ้โอ้
โอ้ my god.
มีคน
เฮ้ยตัวใหญ่แล้วซื้อของไม่ได้
โอ้นี่ไงมีทีมีคอมพิวเตอร์อยู่นี่
โอ้โห โอ้เลือดเลือดฉันฉันมีสามแถบแล้วเนี่ย
หมาป่าเอฟวีช่วยด้วย
อ่ะ ฮิวให้
โอ้
เราจะหักแล้ว
ผมวิ่งบนน้ำแล้วนะ
เฮ้ยพวกเราจะมาช่วยแล้ว
โอ้
ทำอะไรกันน่ะ
นี่เราฆ่าบอสได้แล้วโอ้มีเพชรเต็มเลยเดี๋ยวเวลาไปซื้อของพวกเราไปซื้อของเร็ว
เอ้ยมีอะไรวะหาเรื่องกับฉันนะหามาดูหน้าฉันสิ
เขา เขาน่ากลัว
ไก่ตรงนี้เลย
<laughs> ขอซื้อของที่ยังไม่เออลงขายทอดตลาดเอาไปให้หมดเลยทุกอย่างในตัวเอาไปเลยขอของที่ยังแบบยังไม่ปล่อยขายอ่ะโอ้โห
ฮะ
ดาบอะไรพระเจ้า <laughs> ไททันชัดเลยว่าฉันตอนเนี้ย
เกาะแบทเทิลเมด
yes อย่างนั้นแหละน้องอย่าอย่าอย่าบังให้อย่าบัง
มันมัน มัน
คอน
กระสุนให้ทำไมความรู้สึกฉันเหมือนเป็นผู้กาโลอะแล้วก็มีคนหนึ่งคอยช่วยตีให้ <laughs> โอ้ยมองไม่เห็นมันมีวิญญาณคนป่าที่ตายแล้วมาไล่ฟันฉัน
มีอาราคาดไงแต่ไปฆ่าเออบรรพบุรุษเขาเยอะ
โอ้ยถอยถอยก่อนได้ได้ได้เพชรมาเยอะละอ่ะเดี๋ยวฉันโซโล่เองตอนฉันแข็งแกร่งแล้ว
ขอให้โชคดี
ได้เลย
มี
ฉันเลือดสามแถบฉันจะกลัวอะไร
ใช่ใช่เอาไป
กระจอกหน้า
ว้าว
กระจอกหน้าเฮ้ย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 
มันคืออะไรพระเจ้า
ทดสอบสเปลได้
โห เยี่ยม
ไอเนี่ย
เฮ้ย drop อะไรอะพระเจ้าคาร์บอนแล้วมัน drop ไม้กระทามา
ใช่อันนั้นคาถาดีมากเลยอันนั้นอะ
ให้มาสองอันไม่เป็นไร
แต่ละอันต้องทดสอบใช้เอง
โอ้ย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 
อ๋อเรียนรู้เอง
ฮะฮะลองกับพระเจ้าหน่อยดิ
อุ้ยพลังแห่ง Thunderstorm
เออตันเดอร์
ว้าวนี่มัน
ดูมันหัว
Thunder
เนี่ยแล้วก็ทำอะไรได้มันจะช็อตคนที่อยู่ในบริเวณเห็นปะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่บอกวิธีการใช้งานนะถึงเวลาโซโล่อีกครั้งหนึ่ง
ของโกงไม่ซื้อ
เฮ้ยอาจจะมีหลงทางเกิดแล้วเหรอ
ถมน้ำดิน้อง
โอ้พลังพระเจ้า นี่พลังเวทเหรอ เอาดาบดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลย โอ้โห โอ้โอ้โห โอ้ยเตะกระเด็นเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ยหิมะหนาว axolotl อยู่ในที่เย็นได้ axolotl ไม่กลัวความหนาว แทงให้โยแทงให้โย yes
อ้าว <laughs> ไปฆ่ามันดิมันเอามันแยกขโมยก็ไปฆ่ามันดิมีสเปลแล้ว
ไปละเอฟวี่ลาก่อน
ว่ายน้ำอยู่บนต้นไม้
ฉัน warp แล้วล่ะ
มันยังมีบิงเหลืออีกเหรอหรือมันซื้อเพิ่มวะ
เฮฟวี่ทำไมชุดแกน่าเกลียดจังเลย
เออออกจะเท่
อู้ฝนตก
thunderstorm จงเกิดฝนฟ้าคะนอง เฮ้ยเอวี่แกเข้ามาในบริเวณฟ้าผ่านะ
ฉันไม่สน
ช็อตนกตาย
เฮ้ย วินการเดียรีวิโอซ่า
เฮ้ยหน่อยดิ
เอ็นเซปโต
อเปรสเปโป
ปริโต
ลายเวรอะไรกันกัน
เอาโดนใครล่ะ
เวทเวทฉันสั่นคือเองเอสเกรโต ฉัน drop ดาบอะไรไม่รู้ด้วยว้าว
ฮะ
drop ดาบเอางี้ต้องเอาไปให้พระเจ้าตีเหล็กอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะบ้านใครอ่ะ
เฮ้ย ทำไรเข้ามาทำไม
อ่ะ เอ้ยเราไปนัก
ออกไป
เราไปนักผจญ
ออกไป
เราไปนักผจญภัยเหมือนกันนะไม่ต้องรังเกียจกันเลย
ออกไปโกรธบ้านยังไม่เสร็จออกไป
นี่
ออกไป
<laughs> ไฟฟ้าแสนโวลต์จิ้ว
เอ้ย
นี่ทำ axolotl ไม่พอใจ
ตีบวกดาบนี้ให้มันโหดขึ้นแล้วก็ขอเกราะใหม่ด้วยเอาเกราะไปตีบวกด้วย พระเจ้าตีบวก netherite พระเจ้าตีบวกเกราะ netherite ให้ฉัน
กลับมาแล้ว
ว้าวขอบคุณครับ
โหอะไรจะดีใจขนาดนั้น
อ่าฉันแข็งแกร่งแล้วแต่แค่ยังไม่พอหรอกนะ
โอ้โหกระหายชัยชนะ
<laughs> ต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้
โอ้เดี๋ยวไปตีคนป่าดีกว่า
เอ้ยไปบุกคนป่ากันวะฉันมาแล้วฉันไม่กลัวอะไรต่อไปแล้วไอ้พวกคนป่า
เหล็กอย่างเยอะ
แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ฉันคือโคตรอภิมหา axolotl
บิ๊กบิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แบกเองไอหัวหน้าไอหัวหน้าแกตายก่อนเลย ย่า <laughs> ลุมลุมฆ่าหมกในห้องน้ำตายคนป่าเฮ้ย
โดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันมีวิญญาณไอ้ไม่ไอไอคนป่ามันมี
โดนอะไร
skill คือถ้ามันตายปั๊บมันจะกลายเป็นวิญญาณเราต้องหนีอย่างเดียว
นานี้
ต้องหนี
เนี่ย
โอ้ยวิ่งหนีดีกว่าหนีเอาตัวรอด
ของใครหายเนี่ยคอมพิวเตอร์ตู้เย็นไมโครเวฟโอ้โห ใครมันทำของหายในป่าวะ
เอ้ยเอาไปให้พระเจ้าดิตรงนั้นน่ะเออน่ะที่สะสมของหาย
เอ้ยเอ้ย axolotl มันมันมีนี่ไม่ใช่เหรอมันมีมันมีอ่างอ่างอาบน้ำอยู่ในป่าไอ้คนป่าไม่ใช่เหรอ
มันวิ่งเร็วจังวะไอ้ตัวนี้
เฮ้ยเอามันตีน้องโอลิตาย
อ้าวคนป่า
โอ้โหผมแข็งแกร่งไหมอะจะซื้อเออที่แปลงร่างอีกรอบใช้เท่าไหร่
ห้าสิบเพชร
ห้าสิบเพชรเลยเหรอขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปหามาให้อยู่นี่แหละ
อ่ะมาดิ
yes ฉันฉันตีหมาตายได้ด้วยตัวเดียวเอ้ยแล้วพระเจ้ามาสาปให้ฉันติดเออติดไฟตอนเช้าไหม
ว้าว
อ๋อใช่ใช่ใช้กับคาถาถ้าเกิดคาถามานาลดอ่ะเอาคราฟกับคาถามันจะเพิ่มมานาให้
อ่าขอบคุณที่ให้ความรู้ครับอ่าขอบคุณเอ้ยของใหม่นี่มันไฟบอมนี่นะเอาเนี่ยห้าสิบเพชรขอเออขยายร่างอีกครั้งหนึ่งจะข้ามขีดจำกัดต้องการเอฟเฟกต์โกงๆมีแค่ axolotl ตัวนี้ทำได้โอ้โห
นี่แน่
แข็งแกร่งกว่าเดิมน้องถึงเวลาออกปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหนึ่งอ่า
อ่ะ
จัดการมันน้อง
เฮ้ยเขากำลังตีบอสหลงทางอยู่เพราะตอนนั้นต้องไปเจียม
ย้าย
พระเจ้าไม่
โอ้
เอ้ย
เกี่ยว
ยลอย
ตายเลยโทษ
เดี๋ยวอะไรลอยขึ้นไปบนตัวเมื่อกี้นี้
น้องโดนใช้ shockwave ทีน้องตายเลย
ไม่ เอาไฟบอมไป
โอ้พระเจ้า แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
เอาไป โอ้โห อยู่นี่แล้วเหรอ
สาบ undead เนี่ย
อย่า จะตีบอส
เป็น undead แล้วเนี่ย
ตาย yes เฮ้ย drop อะไรไม่รู้
ยังเพชรดิไปเอาดิเพชรอะไปไหนได้ไปแล้ว
พระเจ้าแต่ axolotl ตัวนี้ drop ดาบบอสมา
ดาบบอสหน้าตาเป็นไงวะ
อีกแล้วเหรอ
นี่ไง drop อีกแล้ว
อุ้ย
งั้นเอาคาถามาเดี๋ยวอัปเกรดคาถาให้
โอ้
เราเราจนมาก
แป๊บนึงกำลังนั่งหาลาผีอยู่รอแป๊บ
ซื้อของกินเพิ่มอร่อยรู้ป่ะเราไปจ้างน้องคนเนี้ยน้องเขาตายรัวๆเลยเขาพี่กูพี่กูแตกรัวๆเลยรู้ป่ะ
อ่ะ อัปเกรดขั้นสูงสุดแล้วเป็นขั้น master อันนี้ไว้ข้างๆด้วย
มันจะมันมันจะ
โอ้ว้าว
master ขนาดไหนพระเจ้า อะไรเนี่ย
โอ้
คอร์สไง
เฮ้ย เทพทองส่งมาให้โอ้
คลิกคลิกขวาโยนได้ ก็ช็อตศัตรูรอบข้าง
โอ้โหเห็นค้อนทองฉันเปล่าเอาไอ้หยา
อ่า
เอวี่ลองยกหน่อย
ขอเลเวล กดเลเวลอะกด เอ็ก อี
เอวี่
ไม่คู่ควรจะไม่สามารถหยิบได้ตาย
มันจะช็อตเล่นทำลายล้าง ทำลายล้าง
นี่ไงมันมีส่วนอยู่นี่อยู่ในพุ่มไม้
อ่าอ่ามาอ่ามา
โอ้น้องโลลิกลายเป็นนักเวทไปแล้วอ่ะ
แล้วแต่อัปเกรดดาบให้ผมได้ไหมอะ
สายฮิวแล้วของน้องอ่ะน้องเป็นสายฮิวจริงๆแล้ว
แต่อัปเกรดแต่อัปเกรดดาบแบบ
มีมีแล้วมี spell มี spell ฟ้าฟ้าจากสวรรค์ด้วยลองใช้ให้ให้ใช้ให้ไอไอตัวนั้นมันดูดิ
ไอตัวนั้นเลยอ่ะนี่ลูกรักลูกรักน้องเลยนะตาย
ใช้กี่เพชรครับนะ
ตายตายไอหมาบ้าเกลียดแกขอขอขอหน่อย
เราต้องลองใช้สักหน่อยละ อ๋อลูกดอกพิษเยี่ยมเลย
อ่าฮะ
ไม่ไม่ต้องถืออย่างนั้นนายถือเอาไว้ในช่องหลักก็พอ
เฮ้ย ทุกคนบอสของโลกนี้ออกมาแล้ว
อ๋อ
ไหน
มันคือมังกรยักษ์มันอยู่ใกล้กับสวิน
โอ้รีบไปเร็ว
ดูตัวดูตัวมันสิ
บ่อย
โคตรใหญ่เลย
โอ้ my god
โหอะไรวะน่ะ
โอ้ยอัศวินโง่ออกไป
เอ้ยแนะนำให้กลับไปซื้อระเบิดเนี่ยสนใจกลับไปซื้อระเบิดไหม
รถ
ทำไมไม่ช่วยอะไรแล้ว
ตีอัศวินหน่อยขอเพชรหน่อยอยากได้เพชรโอ้ไป
มันไม่เออนี่มันอ่อน
กลายเป็นเมดกันหมดแล้วเหรอ
อันนี้ด้วยนายถืออันนี้ไว้ข้างตัวเหมือนกันไม่ได้ครับไม่ได้ช่องหลักถ้ากดชิปแล้วใช้ท่าท่านั้นอ่ะมันจะเป็นรอบตัวแทน
โอ้
เลือดหายไปเกือบจะหมดเลยฆ่าได้แล้ว
ให้น้องฮิวให้สิ
น้องหิวไว้หน่อยพระเจ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาได้เพชรมาครบแล้วเอาไปหมดเลยถึงยังฉันกลายร่างเป็นขั้นสูงสุดไงล่ะเราพร้อมเดี๋ยวฉันจะแทงไอ้เจ้าตัวนั้นให้เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ตัวนั้นมันแพ้อะไรกันแน่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my
พระเจ้าขอให้ชาร์จโลนะ
เอออะไรนะ
ไอ้ชาร์จโลให้เป็นโลแบบตี
ไททัน
โอ้ my god
นี่แน่ เป็นไงบ้าง
โอ้ my god เฮ้ยดูมังกรดิเซ่
เอาตัวเล็กไปเลยอะ
เซ่ตัวมันเล็กไปเลยทำไมอะฮิวให้หน่อยน้องพลังแห่งสายฮิว
ฉันบินได้
เราจะสู้กับเราจะสู้กับมันยังแต่ขอตัวเล็กแหละจะได้จุกได้สบายขึ้น
Let's go
โอ้โหไม่มีใครเข้าไปใกล้มันได้เลยเหรอ
นี่แน่ใช้ทั้งพิษทั้งไอ้นี่แล้วเอามัน
ฮือฮือฮือเอา
โอ้โหตีรัวมากตีรัวมาก
อ้าเฮือ
ตม เฮ้ยเรื่องไม่ลดเลยอ่ะ
น้องเลย นี่ไปเลยนาย
แข็งแกร่ง
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโลกโอ้โหโอ้โหถอยเรียกตึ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 ก
เข้ามา
แล้วนายตกสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีโอกาสที่นายจะค่อยๆล่อนลงนายให้เราช่วยตีไหม
โอ้ยมันแพ้อะไร
อยากให้เราช่วยตีเปล่า
มันมันแพ้อะไรกันแน่
ฮะ ไอ้นี่เอาแพ้ระเบิดยังไงล่ะ
รู้ได้ยังไงอะ
โอ้โห เก่ง
เก่ง เฮ้ยต้องไปเหมาระเบิดมาอยู่
ยื้อเวลาแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเสกคาถาใหม่ให้
เฮฟวี่เข้าไปยื้อเวลาให้หน่อย
โอ้ได้
เฮฟวี่เข้าไปยื้อเวลา
ยื้อเวลา
เข้าไปยื้อ
ไอ เอเมนอยู่ไหนวะ
เอามาเลย
ยื้อได้แค่
เอเมนอยู่ไหนมาหาเรามาหาเรา
ทุกคนยื้อเวลาไว้
เดี๋ยวมอบคาถาใหม่ให้
ซื้อบอมมาแล้วบอกว่าแพ้ระเบิดใช่ไหม
เดี๋ยวมอบคาถาใหม่ให้
ปุ๊บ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 
ระเบิดไป
อ้ยา
แล้วทำไมมันไม่เจ็บเลยอ่ะ
แข็งแกร่ง
มันแข็งแกร่ง
เออ
ต้องใช้
กว่า
เฮ้ยอัศวินลง
ระเบิดไง
เอาอะไรนี่มาไงเนี่ย
ทางมา
แกฟันอะไรแกแกฟันกับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่อ่ะ
ฮะ
มันมันอยู่มันมันมี
เป็นอัศวินล่องหน
ฉันมองไม่เห็น
อัศวินล่องหน
เอานี้ไป อยู่ไหน
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้
โอ้
อะไรอ่ะ
ดู spell ในนั้นสิมองไม่เห็นใช่ไหม
ว้า
มันมันจะตายเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
โอ้ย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 
โอ้
อย่าเพิ่ง บอกว่าอย่าเพิ่ง
โอ้โอ้ฉันไม่สามารถควบคุมมันได้
อ่า อย่าเพิ่งกลับมาก่อนนี่ใช้นี่ใช้นี่มันจะบอก spell ให้
ยิง
แบร์เรอร์ spell ที่มองไม่เห็นอันนี้ใช้นิดไปบอก spell ให้เอาไป
เฮ้ย มันเจ็บมากเลยอ่ะ
spell สุดท้ายคือ spell meteor
มันพ่นไฟเอานี่ไปเจ็บไหมมันแพ้ระเบิดมันแพ้ระเบิดโยนใส่มัน
เอาเฮือ
นี่แหละ
โอ้แล้วแล้วทำไมมันชื่อว่ามังกรเจ้าที่
มันมันอยู่ที่นี่มานานแล้วไงพอเราเวลเยอะมันก็ออกมาเออปราบเราทิ้งซะเฮ้ย
เออบินละ
มันจะบินหนีอย่าปล่อยมันไป ยิงใส่มัน
โอ้ย
ยิงใส่ ยิงใส่ แพ้ระเบิดไฟ ทุกคนพยายามสู้กับอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยสู้ไม่ไหว เฮฟวี่อยู่ไหน
ขอตัว อ๋อ
มารับนี่ต่อจากฉันไปฆ่ามังกรนั่นเร็วเอาไปเฮฟวี่
เอ้ยอ่ะ
ฆ่ามังกรนั่นเร็วโยนใส่มัน
ใช้ spell สุดท้าย
ใช้ไฟบอม
เสกเสกดาวตกใส่มัน
อุ๊ย
นี่ไม่ใช่
ยิงใส่มันอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นฆ่ามันได้
ไม่ มันมีดาวตกมันมี spell ดาวตก
บังโก
spell อุกกาบาต
โอ้เลือดยังมีสี่ร้อยอยู่เลย
โอม้
โอ
โอ้ย
บัฟให้มายิงใกล้ๆเรามายิงใกล้ๆเรา
โอ้ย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 
กลับมานี่อย่าหนีหนีเราทำไม
ดึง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 
ไปด้วย
ดึง
มาหาเราเรามีเราเราให้ effect strength สามได้
เฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือติวติวเดียวน้องทิ้งไว้หน่อย
มานี่ ให้ effect strength แล้ว buff ให้แล้ว buff ให้หมดแล้ว
อ่า
เนี่ยพยายามจะไอ้นี่มันอุตส่าห์ได้คาถาไฟไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
แล้ว ฉันจะไม่ยอมตาย แล้วใครจะเข้าไปตีมันแล้วใครจะเข้าไปตีมันได้
โอเคกระตุกชิบหายเลย อ่า
เฮ้ยลืมไปมันตีไม่ได้
หิวให้
เฮฟวี่กระถาแก้วนะที่จะหยุดมันได้
อ้าวหายไปไหนอะ เราไม่เห็นมังกรละ
อ้าวตายแล้วเหรอ
เอาตายแล้วเหรอ
ตาย
เอาไหนบอกว่าไม่ไอ้นายหายเอานายสละชีวิตไปแล้ว
ตาย เฮฟวี่สละชีวิต สู้กับมังกรหายไปทั้งคู่เลยเย่แล้วตอนนี้
น่าเศร้า
เอ็กซ์ ดี เวลอะไรแล้วตั้งแต่เราเข้ามา เวล infinity เก้าเก้าเก้ากลายเป็นพระเจ้าไปแล้ว
เอ็กดี
แกกลับมาไม่อยากเชื่อแกกลับมาได้ยังไงแกไปกับมังกรแล้วนี่
โอ้พอดีว่ามังกรมันมันมันไม่รับฉันมันก็เลยทิ้งฉันลงมานะ
แกกลับมาได้ยังไงอะ
โอ้เมื่อกี้ขึ้นสวรรค์ไปแต่มันไม่พอใจฉันมันเลยตบฉันแล้วฉันก็กลับมาเนี่ยการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของเรามันจะต้องกลายเป็นตำนาน
ทุกอย่างพังไปหมดเลย
การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตำนาน
ทุกอย่างพังหมดเลย
ของพวกเรา โอ้
โอ้ยคอนคอนนี่แก
ย
คอนชอบคอน
ข้าคืออมตะ
ชอบคอนนะอ้าวหลักคนดูแล้วเราก็เล่นมามากพอแล้วสำหรับการที่โซเจอร์มาแปลงร่างเป็น axolotl ในโลก เอ็ม เอ็ม โอ นี่มัน เอ็ม เอ็ม โอ ชัดเลยนะเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อีกนิดเดียวก็จะแบบไอ้นี่ อาร์ พี จี แบบสมบูรณ์แบบแล้ว
<laughs> เราไปแบบตีเวลอะเอาของไปแลกของจนเราแบบเวลร้อยเวลเก้าเก้าเก้ากันทุกคนแล้วนะ
ถ้ามีการอัพแบบเออสถานะพลังโจมตีของตัวเองได้เนี่ยโอ้โหคือแบบเจ๋งเลยใช่เลย
เอาล่ะแล้วก็มาถึงคำถามที่น้องๆหลอกในคลิปนี้โซเจอร์จะถามว่าถ้าน้องๆมากลายร่างเป็นเจ้า axolotl ในโลก เอ็ม เอ็ม โอ นี้น้องๆจะมีวิธีเอาตัวรอดเอาชนะอย่างไรนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะนะจะประกาศในคลิปถัดไปใครที่ดูมาจนจบชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้ร้อยวันปั่นๆของเราอย่างนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนเจ็บคอเหลือเกินน้องโลลิบอก bye bye คนดูหน่อย
บ๊ายบาย
เอ้บอกแล้วน้องๆเป็นไงคอนเทนต์เราอะแบบคิดการใหญ่มันต้องใหญ่ๆอย่างนี้แหมน้องจะชอบ
ใช่
<laughs> เอาไปพวกแกเบื่อไงเป็นไงเอ็กดีสนุกไหมขอเสียงคนสนุกหน่อย ยอมได้นะถ้าอยากจะยอมมาโดนหักแต้มเดียวมันเฮฟวี่
ยอมได้นะ
เฮ้ย
โอ้
อะไรพวกแกเนี่ยฮะไม่ได้ทำงาน